วัตถุดิบ สิตำส้มตำ ส้มตำปูม้า อันนี้ก็กุ้ง กุ้งนี้ลุงประสานเพิ่นสิเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาค่ะ ใหม่ๆสดๆ ส่วนปลาเก๋าจะทำปลาราดพริกให้ลูกชาย อันนี้ก็ลวกจิ้ม สดๆค่ะพี่น้องไปซื้อเวอร์มาร์เก็ตมา ปลากระพงก็หนึ่งได้ค่ะหนึ่งบ๊วยบ่เว้าหลายยายห่าง ลงมือทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องแม่บุญเพ็งชาแนลค่ะ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ตั้งโดนละค่ะบ่ได้มาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะ พอดีมื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์ หยุดงานส่งงานเราก็เลยลุงประสานก็เลยพาไปซื้อของค่ะ พาไปซื้อของเวอร์มาร์เก็ตเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเบิ่งเด้อค่ะมื้อนี้สิเฮ็ดหยังกิน แต่ว่ายายหน่อย คิดไว้แล้วค่ะ สิตำส้มตำปูม้าให้เบิ่งก่อนค่ะ อันนี้ปลาหมึก ปลาหมึกสายนะคะปลาหมึกสาย ก็ได้คือเก่าเลยค่ะ ปลากระพง ตัวใหญ่ แล้วก็มีปูม้าค่ะ ไฮไลท์วันนี้จะตำส้มตำปูม้าสดๆเลยค่ะ ตัวย่อมๆ ตัวไม่ใหญ่มาก แล้วก็กุ้ง ค่ะ ก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวสิเฮ็ดแซ่บๆกินให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะ มา เอามา ลงมือทำเลยจ้า วัตถุดิบ สิตำส้มตำ ส้มตำปูม้า อันนี้ก็กุ้ง กุ้งนี้ลุงประสานเพิ่นสิเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาค่ะ ใหม่ๆสดๆ ส่วนปลาเก๋าจะทำปลาราดพริกให้ลูกชาย อันนี้ก็ลวกจิ้ม สดๆค่ะพี่น้องไปซื้อเวอร์มาร์เก็ตมา ปลากระพงก็หนึ่งได้ค่ะหนึ่งบ๊วยบ่เว้าหลายยายห่าง ลงมือทำกันเลยค่ะ แกะปู ดองน้ำปลาไว้ ชั่วโมงหนึ่งค่ะ ทีนี้ก็จะมาตำละ เตรียมเครื่องเรียบร้อย อันนี้ก็คือ น้ำตาลปี๊บแบบเป็นก้อนค่ะ ใส่ไปประมาณครึ่งก้อน ตำปูจะออกรสจัดๆหน่อย ตำปูม้าตำปูสดเนี่ย ต่อไปก็มะเขือเทศ ต่อไปก็มะนาว สูตรทั่วไปค่ะ แต่ว่า แล้วแต่ใครจะกินรสจัด แต่ของแม่บุญเพ็งนี่ต้อง ถ้าตำปูเนี่ยจะต้องรสจัด มะนาวนี่ 3-4 ลูก มะนาวไม่ใส่เปลือกค่ะ เพราะว่า ยังไงก็ขม น้ำปลา น้ำปลาอย่างดีมันจะไม่เค็มมาก เพราะว่าอยู่ในปูก็มีแล้วค่ะ มี ปลาร้า ที่ขาดไม่ได้ก็คือ ผงนัว หรือว่าปืนเถื่อน แอบแอบซ่อนๆ เคล็ดลับความอร่อยก็คือเราต้องตำให้มะเขือเทศเนี่ยค่ะ ละเอียด มะเขือเทศละเอียดยิบ การที่เราตำกินเองที่บ้าน มันจะดีอย่างคือเราได้ชิมได้อะไรเอง ความเปรี้ยวได้แล้ว เหลือแต่ความเค็ม เราจะใส่ปูลงไปเลย ถ้าไปตำที่ร้านเนี่ยเขาจะใส่รวมกันเลย แต่ของเราต้องคนให้เข้ากันหมด คนให้น้ำยำน้ำตำเนี่ย มันเข้ากับเนื้อปู สักพักหนึ่งเราก็ใส่นี่ลงไปเลย วันนี้จะกินกับกระเทียมดอง กินกับผัก มันคล้ายๆกับยำนะคะ เอาละ แค่นี้ก็อร่อยจุ๊ๆ แล้วนะ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตา ชิม ซ่อนครกไว้ก่อน นี่เราจะมากินกับผักสองอย่าง ขออนุญาตตัดกระเทียมดอง มา กินบัดนี้ ยุบ
เป็นนาทีค่ะ
อื้อหือ อื้อหือ หวาน
เป็นสิ่งแค่นี้ ทานแล้วค่ะ ทานก็ได้นิดๆ หน่อยๆ นะ สอง
กินเมี่ยงพี่น้อง
เย็นก็เช้า บางทีก็ไม่รู้เรื่อง มีคนเดียวค่ะ
มาเลยกินนำกันเด้อ
สามีเสียไป 20 กว่าปีแล้วค่ะ บ้านฉัน
เนี่ย กระเทียมดองเนี่ยกินกับส้มตำ อร่อยมาก
จ้ะ ไม่มีค่ะ
แก้เผ็ด ลากเข้าไปไกลๆ ก่อน อุ้ย มีไข่ในกระดองนำ คำเขาตุยกัน พุ่น เหลืองอุ้ยหุย อื้อหือ อื้อหือ
ก็ไปเอาแต่ต้นไม่เท่าไหร่ แล้วก็คิดดอกอ่ะ คิดดอกเยอะ พอคิดมันดอกไปต้นแสนหนึ่ง ต้นเอาต้นมาสามหมื่นหนึ่งแสนอ่ะ
โอ้ย กินยังดีมาเนี่ย
เอาเป็นแสน
ห่อเมี่ยง
เอาไปแล้ว เขามาขายตามยากกัน ไม่รู้เขาเอาดอกก็
ไปแล้วค่ะพี่น้อง คำสุดท้าย มันเผ็ด
แต่ตายไปก็เป็นของเขาไปนะ ฉันไม่มีปัญญา
เฒ่ามาแล้วกินเผ็ดแฮงบ่ได้
เขาจะเอาดอกถวายก็มาเช้าอ่ะ อันนี้นะ ทางที่เขาขายแล้วขายไว้ เขา จ้า จ้าเพราะขอขายแม่ลูก
เอาเข้าตู้อีกก่อน จะกินต่อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย ไปหาหมู่กินกันมาเนี่ย
ที่